ຄືບັກฮันเล่นี่แหละ พ่อแม่บ่ได้สั่งสอนเนาะ
ประธานโจบักโจเซตต่อมันอยู่ไส
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง
คันผู้ใดกำลังเบิ่งคลิปตัวนี้อยู่นะ หรือว่าผู้ใดที่ว่าฮู้จักกันกับบักฮันเล่หั้นนะ มีเฟซบุ๊กมันบ่ หรือว่ามีอิหยังแท็กมันมาใส่นี่แน่เด้อเนาะ
เมื่อกี้บักประธานโจ มันส่งมันแคปผู้มานะว่า อยากให้เฮานี่นะไปอยู่ศูนย์กักโตศูนย์กักโตลงเบิง ว่ามันลำบากทำไมหนะ ฝากมาแน่นี่ FC เข้ามานี่ ฝากมาแน่เบิ่งปากเด้อเบิ่งปากค่อย ฝากพ่อฝากแม่มึงบอก มึงบอกเข้าใจว่ากูเว้านี่นะ
ที่มันด่าคนอื่น ที่มันด่าข้อย ที่บอกว่าที่ว่าเวลามันด่าแรงงานลาวที่เขาเจ้ามาแต่ไทยมาอยู่ศูนย์กักตัวนะ เขาเจ้าเอาเขาเจ้ามากักตัวรวมอยู่หั่น ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายให้กักรวมให้นอนปนกันเนาะ แล้วก็ใส่ห้องน้ำกับห้องน้ำรวมกัน ผู้หญิงกับผู้ชายก็อาบน้ำปนกันอยู่หั่นเลย แล้วเขาเจ้าก็แค่ว่าเรียกฮ้องเนาะ เฮ็ดเป็นคลิปเป็นหยังว่าอยากให้มันมีการจัดบริหารจัดการที่มันดีกว่านี้ได้บ่เนาะ คือเอาคนไปรวมกันเนาะ ต้องคิดแม้ว่าก่อนสิด่าผู้ใดหั้นนะ คือเอาคนไปรวมกันอยู่แออัดแบบนั้นนะ ปัญหาที่มันตามมาเป็นจังได๋ โควิดมันระบาดใส่กันเห็นบ่ คือซุมื้อนี่แหละ มื้อนี้ล่าสุดก็400ปลายเนาะ คัน400ปลายเป็นจังได๋ แพทย์หมอเป็นจังได๋ แพทย์หมอก็ปัวนำบ่ทัน คนเสียชีวิตกะแม่ม่านถือผ้าก็ยังเสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูก แม่ลูกอ่อนเกิดลูกออกมา 4-5 มื้อก็เสียชีวิต เฮาอยากเห็นภาวะแบบนี้มันเกิดขึ้นกับประเทศเฮาซะบ่ บ่มีไผอยากเห็นเนาะ คันบ่อยากเห็นแล้วก็เฮ็ดจั่งใดก็ต้องมีการกักบริเวณที่รักษาระยะห่างให้เขาแน่เนาะ เขาเว้าส่ำนั้นซื่อๆนะ พวกเจ้าก็ด่าเขาแบบอุ้ย ว่าพวกขี้ข้าประเทศไทยจั่งซั้นจั่งซี้
กูบอกมึงฟังกูปากกูบอกว่าให้เฮ็ดเองผู้ใดพอมีปัจจัยนะมีพี่มีน้องให้ซื้อมาเอง บอกกู มันชื่อโจเซฟ กูบอกแม่นบ่ ประธานโจ บักโจเซฟต่อ มันอยู่ไส บ้านมัน โอ้ย บักคุกขี้ บักอยู่ต่างประเทศ บักห่ามึงเอ้ย
ທຸກຄົນເຂົາເຈົ້າໄປເຮັດວຽກກໍເພື່ອຫຍັງ? ກໍເພື່ອຄອບຄົວເນາະ. ເງິນຄຳທີ່ເຂົາເຈົ້າສົ່ງມາ ກໍເຮັດໃຫ້ເສດຖະກິດຂອງປະເທດເຮົາມັນມີສະພາບຄ່ອງ. ຄົນແມ່ຄ້າສາວຂາຍຕ້ອງມາຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນ ມາຊື້ເຄື່ອງອຸປະໂພກບໍລິໂພກຈາກປະເທດໄທ ກໍຕ້ອງໃຊ້ເງິນບາດ ກໍໃຊ້ເงิນຂອງພວກເຂົາຫັ້ນເນາະ. ແລ້ວພວກເຂົາກໍຮຽກຮ້ອງເທົ່ານີ້ໜຶ່ງ ກໍເປັນຫຍັງຕ້ອງໄປດ່າກັນ ຕ້ອງໄປແບບ ໂອ້ຍ ຄຳເວົ້າຄຳວ່ານີ້ແຮງຂະໜາດ. ການທີ່ເຈົ້າດ່າຄົນຄົນໜຶ່ງນະ ໃຊ້ຄຳເວົ້າແບບແຮງໆ ມັນບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າເຈົ້າເກັ່ງເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າເຈົ້າສະຫຼາດ. ໂອເຄ ມັນອາດຈະມີຄົນເຫັນດີເຫັນງາມນຳເຈົ້າ ມັນກໍຄືພວກຈຳພວກທີ່ມັນແບບມີຄວາມຄິດທີ່ດັກດານຄືກັນກັບເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ຄັນຄົນທີ່ເຂົາມີເຫດມີຜົນ ຄົນທີ່ເຂົາຄິດໄດ້เนี่ย ເຂົາຈະບໍ່ເຫັนดีนำเจ้าดอก คำเว้าแบบนี้
เซ่มันมึงแน่ บักใดอยู่ทางมันน่ะ เจอกูแล้วมึงโทรมาโลด มึงแน่น่ะ บักห่ามึงเอ้ย
ທຸກຄົນນະ ມາອອກແຮງງານກໍເພື່ອຫຍັງ? ກໍເພື່ອຄອບຄົວ ກໍເພື່ອປະເທດຊາດຫັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວເຂົາຢູ່ລາວ ເຮົາມີວຽກເຮັດງານທຳຮັບຮອງໃຫ້ເຂົາບໍ່? ເຮົາກໍບໍ່ມີເນາະ. ສະນັ້ນ ໃນເມື່ອເຂົາເຈົ້າຮຽກຮ້ອງ ເວລາເຂົາເຈົ້າກັກໂຕນະ ກໍບໍລິຫານຈັດການໃຫ້ມັນດີແດ່. ຄົນມັນຕິດຫຼາຍ ແລ້ວມັນກໍຕິດໃສ່ແພດໃສ່ໝໍ ຕິດໄປສູ່ຊຸມຊົນ ຄືດຽວນີ້ນີ້ ຂະໜາດຢູ່ສະຫວັນນະເຂດເນາະ ໃນຄຸກມັນຍັງເຂົ້າໄປຕິດໄດ້ ແລ້ວນັບພາສາຫຍັງລະ ຊຸມຊົນທົ່ວໄປ ມັນຕິດແນ່ນອນ. ມັນຕິດແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດບາດນີ້? ຜົນກະທົບມະຫາສານ ສັ່ງລັອກດາວ ສັ່ງປິດນັ້ນປິດນີ້ ສຸດທ້າຍເປັນຈັ່ງໃດ? ເສດຖະກິດພັງພິນາດ. ມີບໍ່ການຢຽວຢາ? ບໍ່ມີ. ເຮົາ ປະເທດເຮົາ ມັນບໍ່ມີເງິນມີຄຳຫຼາຍປານນັ້ນ ທີ່ຈະໄປຢຽວຢາຜູ້ທີ່ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຈາກມາດຕະການສັ່ງລັອກດາວນີ້. ສະນັ້ນແລ້ວເປັນຫຍັງເຮົາບໍ່ຍອມລົງທຶນ ບໍ່ຍອມເສຍເງິນເສຍຄຳໄປກັບການປ້ອງກັນ ບໍ່ໃຫ້ມັນເກີດມີການລະບາດຢູ່ໃນສູນຫັ້ນ ແລ້ວເກີດແຜ່ອອກມາທາງນອກນີ້ ເຮັດແບບດຽວໃຫ້ມັນຈົບເລີຍເນາະ ດີກວ່າເຮົາຊິແບບຕາມມີຕາມເກີດຢູ່ໃນສູນ ລະບາດໃສ່ກັນ. ຄັນລະບາດໃສ່ກັນແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດບາດນີ້? ກໍອອກມາສູ່ຊຸມຊົນ ก็ส่งผลกระทบต่อบักหลายๆคน หลายๆอาชีพอีกที่ได้รับผลกระทบ อันนี้อยากลองให้คิดเบิ่งเนาะ บ่แม่นว่าโอ้ ด่าแล้วได้ใจ เห็นตัวเองด่าแรงงานมาแต่ ประเทศเพื่อนบ้านแล้วได้ใจ คนเสียหลายแล้วก็ด่า ลางคนก็แข่งขันกันด่าซ้ำ
กูเว้านะความหมายกูบอกว่า คันสู่ติดแล้วติดเชื้อโรคแล้วนะ ให้สู่ใจเย็นๆบ่แม่นสิมาขอความสบายกูเปรียบเทียบความสบายคือการสั่งสเต็กคือการอยู่บอนอุ่นคือการอยู่บอนที่แบบว่า อันนะสบายสบายนะบอนกักโตนะมันก็ซ้ำคุกแหละมันอยู่ยากมันลำบากแต่ก็ให้ทุกคนอดทนเอาความหมายกูว่าในนั้น แท็กหาไม่ได้บักประธานโจนะ บักโคตรพองโทรมาหากูนี่ มึงอ่ะมึงพอแล้วมึงนี่ตั้งแต่คดีบักเต็กแล้วบักเต็กโทรมาหากูทีนึงแล้วว่ามึงนี่ว่าใส่ลูกมันโดยที่มึงบ่ฮู้ข้อมูล กูก็ บัดแล้วมันว่าแล้วมึงออกมาขอโทษแล้วกูก็ปล่อยมึงไป บัดนี้มึงพาดพิงกูกูสิบอกความหมายมึงเด้อบักประธานโจ กูบอกนะให้เขาใจเย็นๆ เพราะว่าเขามาแล้วเขาแตกตื่นขอนั่นขอนี่
คนที่จะมาอธิบายแบบเป็นเหตุเป็นผลนะ ว่าการที่พวกเจ้าสิไปด่าเขาแบบนั้นมันบ่ได้ สิไปด่าเขาให้ยังแบบนั้น ถูกแล้วที่เขาเจ้าเรียกร้องให้ บริหารจัดการเข้าให้ดีกว่านี้เรื่องการกักตัว ก็บ่แม่นว่า บ่ไผบ่ฮู้เนาะ ว่าโควิดสายพันธุ์เดลต้านี่นะ มันระบาดไว อยู่ไกลกันอยู่ในสถานที่แออัด ใช้ห้องน้ำร่วมกัน มันก็ระบาดแล้วจะให้เขาเฮ็ดจังได บักฮันเล่นี่มันว่าเป็นหยังสู้บ่บริหารจัดการกันเอง มันสิบริหารจัดการกันทันว่าเอาเข้าไปในศูนย์ตัวนั้นโลด บ่อนอยู่บ่อนเดียวมันสิบริหารจัดการกันจะได้คนเป็นร้อย ทั้งผู้หญิงผู้ชาย มันถือว่าเฮ็ดแนวนั้น เนาะ ขนาดคนอยู่ในคุกนักโทษที่อยู่ในคุก เขายังแบ่งแยกได้ เขายังแยก หญิงแยกชาย อันนี้เขาบ่แม่นนักโทษก็เขาบ่เฮ็ดอีหยังผิด
เจ้าเข้าไปอยู่ลองมาดูว่าโคตรโพมันก็กูเป็นกูก็ได้เข้าไปถ้ากูเข้าไปกูก็ต้องเอาเกียมเสื้อเข้าไปพวกกู เกียมเตี้ยที่สู้พวกกูเกียมสบู่เปียกเนี่ยกูไปอาบของกูผู้เดียว กูก็ซื้อน้ำทุกเช้าที่เข้าไป บอกเข้าไปส่งใส่ตัวบอก บักฮามเอ้ยเนาะ
เข้ามาออกแรงงานเข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศอื่น ในเมื่อมันเกิด สถานการณ์วิกฤตอยู่ประเทศที่เข้ามาเขาก็ต้องกลับประเทศเขาตัว จะให้เขาไปไสซั่นนะ เขาคนลาวเนาะ แผ่นดินลาวเป็นของหมดทุกคน แล้วสู้จะให้เขากลับไปไส กลับไปแล้ว เขาก็เสียสละ ได้กักตัว เพื่อส่วนรวม เพื่อบ่ให้เชื้อมันไประบาดสู่ชุมชน แต่เขาได้ผู้อยู่ในศูนย์หั่น เขาบ่แม่นคนบ่ เขาบ่ย้านบ่ ที่ต้องเอาเข้าไปกักตัวรวมแบบนั้น แล้วบัดนี้จะเบิ่งไหม ผู้หญิงเนาะ ให้ไปนอนรวมกันกับผู้ชาย ให้ไปเข้าห้องน้ำร่วมกันกับผู้ชาย เฮ้ย มันเป็นไปได้ว่าแบบนี้ คนเป็นร้อยๆ กว่าคน
เว้าความยาเนาะ อาจอกอาโจมกะยาเนาะ คันพอ คันบ่มีน้ำแท้กะทาย แล้วก็เฮ็ดคือเฮาอยู่ป่าตั้งแคมป์อะนะ ขุดแล้วฝังแล้วถมเอาก็ได้ตัว ประเทศอื่นเขาก็ยังใช้แก๊สใช้หยังเอา ห่าสู เว้าคือบักโคตรพ่อมึงสู้ได้เฮ็ดหยังกูถามสูนะ เฮ็ดน้ำท่ามาออกโตออกนั่นแทนเขา ออกพ่อออกแม่มึงหยัง ออกพ่อตู้มึงหยัง
แล้วเขาเรียกฮ้องเท่านั้นซื่อๆ เนาะ ว่าโอ้ มันปฏิบัติกับเขาแบบนี้มันได้บ่ อันสู้นะ ก็บ่เห็นใจเขาเนี่ยว่า สู้นี่มันย้าน ย้านว่า โอ้ย เชื้อโรคมันสิมาติดใส่กู มึงกักโตอยู่หั่นแหละ ลำบากแน่ มึงก็ต้องอด พวกสูก็เห็นแก่โตคือกัน <coughs> เห็นแก่โตพวกสูเนาะ ย้าน ย้านหลายจนเสียเส้น แต่สูบ่คิดบ่ว่า คันกักโตแบบนั้นมันระบาดใส่กันหลายอยู่แบบนั้น แล้วแพทย์หมอ เจ้าหน้าที่ที่เฮ็ดเวียกอยู่ในหั้น มันติดใส่กันแน่นอน เห็นบ่ คือเดี๋ยวนี้นี่แหละ คือปัจจุบันนี้นี่แหละ ระดับ 400 อยู่ในชุมชนอีก ที่เข้าเป็นร้อยละนี่ แล้วเฮ็ดแบบใดบัดนี้ สิเอาอยู่บ่บัดนี้ สถานการณ์แบบนี้ สิเอาอยู่วะ ถามดู สั่งล็อกดาวน์ไปอีกแล้ว 15 มื้อ ถามว่าเยียวยาบ่ มีการช่วยเหลืออีหยังบ่ จะถามภาครัฐ บ่มีเลยเนาะ แล้วถามว่า มันสิอยู่กันจั่งใดบัดนี้ คน ผู้บ่ได้ทำมาหากิน ผู้หาเช้ากินค่ำ มันสิอยู่กันจั่งใด เขาอยู่ได้บ่ บ่ฮู้ว่าเขาสิอยู่ได้โดนปานใดเด้ คันเขาอยู่บ่ได้ เขาบ่อดทนเนาะ เขาละเมิดมาตรการปุ๊บ แล้วมันสิเกิดหยังขึ้นบัดนี้ คนเฮาคันมันบ่มีสิกินเนาะ คันมันลำบากหลายเนาะ ปากท้องมันหิวอยู่ มันเฮ็ดจั่งใดก็ได้เด้ บ่จักปุ้น บ่จักจี้แล้วบัดนี้ สังคมมันสิเป็นจั่งใดบัดนี้ อยากให้เบิ่งลึกๆ ไปกว่านี้แน่ บ่ให้เบิ่งแต่แบบ เบิ่งแต่ปลายเหตุน้อยเดียวเนาะ เบิ่งปลายเหตุน้อยเดียวแล้วก็ด่าผู้นั้นผู้นี้ด่ากันเอง
มึงก็ต้องเข้าใจแน่บ่แม่นมึงสิมาเว้าแต่หูสูมันบ่ถึกบักห่ามึง มึงก็คิดแน่บักโคตรโพงเนี่ยเนาะบักอันมาเว้าเมื่อกี้คือกันนี่ล่ะบักอย่างก่อนนี้นะพวกเจ้าบักนี้เนี่ยก็สิปักมุดนี่นะบักฟืนอยู่เพื่อนอย่างนี้นะนี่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 บักฟืนอยู่เพื่อนอย่างนี้นะบักฟืนอยู่เพื่อนอย่างนี้นะมึงนี่นะมึงต้องเข้าใจมาอันบอนอยู่นะมันแออัดกูเข้าใจน้ำบ่มีนะล้างเทื่อเขาก็โตน้ำบ่ท่วงบ่ทันจักหน่อยแล้วเขาก็ต้องระมัดระวังในการเข้าไปหั่นเพราะว่าพยาธินี้มันน่าแหงว่าตรงๆรถมันบ่มีไผกล้าจะเข้าไปเจ้าหน้าที่เขาก็ย้านบัดนี้คนลังมาคนลังมาละลังมาว่าเดียวคันสู่ฟังกูว่าคักกูบ่ได้ว่าว่าเขาผิดกูว่าว่าให้เขาสามัคคีกันซอยกันซอยเหลือกันค่อยๆเฮ็ดค่อยๆคิดมึงละฟังเลยว่ากูมึงขับอยู่ด้วยบักโคตรพ่อมึงน่ะเป็นมึงมานี่ดูมึงเงินไผ่เดี๋ยวนี้ว่าบักฮามเนี่ยเนาะว่าละกูซูนบักประธานโจก็พอแล้วโอ้ยบักหน้ามามึงเอ้ยด่ามันให้แน่บักกันเจ้าลงเข้าไปอยู่มึงดูด่าแต่คนอื่นหลายบักโคตรพ่อมึงด่ามึงก็ฟังเหตุฟังผลบักจ้าใช่แน่สมองบักฮามึงเนาะบ่คิดกูเว้านี่กูก็คิดอยู่ว่ามันต้องมีเหตุและผลบักฮามึงบ่แม่นสิเว้าแม่นอยู่จักวันกะยาอดทนไปสะก่อนน้ำบ่มีไฟบ่มีก็เอาเข้าใจกันช่วยเหลือกันบ่ต้องเคลื่อนไหวหลายเพื่อบ่ให้หยังเพื่อบ่ให้เฮานี่เปียกเพื่อบ่ให้ใช้น้ำหลายประหยัดน้ำไป
ธรรมดาเขาต้องตั้งคำถามไปกับเฉพาะกิจเนาะต้องฮู้บ่ว่าประเทศไทยโควิดมันระบาดหลายฮู้กระทรวงแรงงานฮู้บ่ว่าคนในประเทศลาวมาเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเท่าใดตัวเลขทางการฮู้บ่มี แล้วเจ้าฮู้บ่ว่ามันบ่แม่นว่ามันบ่เคยเกิดขึ้นเนาะตอนละรอบทำอิฐมันก็เกิดขึ้นแล้วคนอยู่บ่ได้เขาก็ลังกลับนี่คือกันเจ้าก็ต้องฮู้ว่ามันต้องเป็นแบบนี้เขาก็ต้องมีมาตรการรองรับเนาะสิกักตัวเข้า14มื้อก็ต้องเกี่ยมสถานที่ไว้เฮ็ดจังไดเท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้เนาะแบบว่าให้มันรักษาระยะห่างให้มันได้บ่ให้มันระบาดใส่กันอยู่ศูนย์หันก็เฮ็ดคันสิมาเว้าแล้วว่ามึงมาเฮ็ดเองเนี่ยคันค่อยมีอำนาจเขาก็เฮ็ดแล้วเขาก็คิดว่าเขาเฮ็ดได้ดีกว่านี้อีกเนาะเงินช่วยเหลือบ่แม่นว่าบ่มีเนาะจักกี่ล้านเหรียญเงินช่วยเหลืออุปกรณ์ป้องกันโควิดเขาก็ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเขาช่วยหมดวัคซีนเขาก็ช่วยแม้แต่อาหารเลี้ยงคนอยู่ในศูนย์ทางประเทศเขาก็ช่วยและอันซ้ำที่เขาจะมาบริหารจัดการกัน ອັນນີ້ຊື່ໆນະ ເຮົາເຮັດບໍ່ໄດ້ຫວາ ທຳມະດາ ຄັນພวกเจ้าเป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมืองแท้ พวกเจ้าเห็นว่า อู้ เอาคนมากักกันไว้แออัดแบบนี้ มันบ่ได้ เดี๋ยวมันติดใส่กันขึ้นมา เดี๋ยวระบบสาธารณสุขเอาบ่อยู่ เฮ็ดจั่งใด ต้องเรียกร้องให้มันมีมาตรการที่มันดีกว่านี้ บ่แม่นว่าขังอยู่จั่งซั้นแหละ เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด ขังมันไว้ คันเขาเรียกร้องหน่อยเดียวแล้วก็ด่าเขา ก็แบบนี้แหละ ประเทศชาติมันจั่งเผชิญกับวิกฤตแบบนี้ ย้อนมีคนสมองบ่พัฒนาคือพวกสูนี่แหละ มันจะเป็นแบบนี้ สู้ไปด่าเขาแบบ โอ้ ด่าเป็นขี้ข้า เป็นจั่งซั้นจั่งซี้
พนักงานที่ฮับต้อนน่ะและแพทย์หมอนี่มันน้อย บักโคตรพ่อมึง บักห่ามึง มึงเข้าใจแน่ มึงด่า มึงเว้าใส่ลูกหมู่กูก็พอแฮงแล้ว กูก็ยังบ่ได้เอาเรื่องมึงพอแฮงแล้ว เฮ้ย ออกมาขอโทษ ขอโทษไอ้เต็กเด้อ โอ้ย บักโคตรพ่อมึงเอ้ยเนาะ บักห่ามึงเอ้ย
สู้บ่คิดว่าเขามีบุญคุณหลายส่ำใดกับประเทศชาติ จากพวกขี้ข้าที่มาออกแรงงานนี่แหละ ส่งเงินไปให้นะ สภาพคล่องในเศรษฐกิจของลาวนะมันจั่งดี ซุมื้อนี้นี่เป็นจั่งใด เขากลับไปหมดละ รัฐบาลนี่เจ็บหัวหนัก หนึ่งมาที่เอาหาเวียกหางานตัวใดเนาะ เพื่อที่มาฮับฮองให้เขานี่ เดี๋ยวนี้เขามีปัญญาบ่หาเวียกเฮ็ดให้เขา เขาบ่ทันมีซ้ำ เดี๋ยวนี้รัฐบาลก็อุกใจอยู่ เห็นบ่ เขามาเขาก็มาหาเงินได้ เขาก็มาเสียภาษี เผลอๆ เขาเสียภาษีกว่าพวกสูหั้น ที่สูด่าเขาหั้นเนาะ กูว่าพวกสูนี่นะ ที่ด่าเขาหั้นนะ จักได้เฮ็ดคุณประโยชน์อีหยังต่อประเทศชาติหลายเท่าพวกเขาหรือบ่
โอ้ย บักห่ามึงเนี่ยเนาะ ขอบใจเอ้ย
ໄດ້ເພື່ອถ้วยก็ได้
ออกส้นตีนกูยัง ใส่ไม้ทู่ไม่ค่อยแน่ แล้วล่ะ มาเว้าอ้างเว้านั่นเว้านี่ สู้ได้เฮ็ดหยัง สู้อยู่ไส บักประธานโจมึงอยู่ไส โอ้ย บักโคตรพ่อมึง มึงต้องเข้าใจว่าแพทย์หมอเนี่ยเขามัน กำลังเขามันบ่พอ บ่พอแหละ พวกที่กักตัวน่ะก็ช่วยตัวเองไปซะก่อน
มันแม่นอยู่ตอนนี้ คนมันยัง เอาง่ายๆ คนความคิดล้าหลังนะมันมีหลาย เขาเชียพวกเจ้าอยู่ แต่มื้อใดมื้อหนึ่งเนาะ สังคมมันเปลี่ยน ความคิดคนมันเปลี่ยน สิ่งที่พวกเจ้าเฮ็ดในปัจจุบันนี้มันสิกลับมาหาตัวพวกเจ้าเอง พวกเจ้าถ้าเบิ่งโลด บ่โดนดอก คนเฮามันบ่ได้โง่ตลอดไปดอก คันคนเฮามัน มันสลาดขึ้นเนาะ สังคมมันก็เปลี่ยน แล้วพวกที่มัน มีทัศนคติแบบนี้นะมันสิตกขบวน มันสิตกขบวนแล้วสู้หั่นนะ ที่กลายเป็นคนที่สังคมเขา รังเกียจ ตอนนี้สู้รังเกียจเขาอีกต่อหน้าไปสู้ที่กลายเป็นคนกลุ่มน้อย ที่ถูกสังคมรังเกียจ
อยู่ทั่วโลกนะ เห็นบ่อยู่ต่างประเทศนะเขาเจ้าใส่แก๊ส ให้คนที่ว่ามากักตัวนะอยู่ เขาเจ้าใส่แก๊สให้แยก บักประธานโจมาจากให้ผู้คอยนี่ไปอยู่ลองเบิงบักโคตรพอมเงยเนาะมึงน่ะคดีมึงนะมึงไปเว้าใส่ลูกงูกูนะบักเต็กนะ ว่าลูกมันติดเชื้อมึงกันยังมาขอโทษพอแล้วมึงหู้แม่มึงอย่างนี้นี่กูถามดู
เพราะทัศนคติสู้มันเป็นแบบนี้ สู้ซอบดูสู้มักดูถูกคนลาวกันเองหลาย โดยเฉพาะแรงงานลาวที่มาเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยนี่ สู้สั่งเขาขนาด เวลาเขาเดือดร้อนเวลาเขาได้รับผลกระทบโอ้ย สู้บ่จักด่าบ่จักปล่อยบ่จักอิหยังเขา การที่สู้ด่าคน เนาะ ใส่คำหยาบด่าผู้นั้นผู้นี้บ่ได้เก่งดอกพวกนี้บ่ได้เก่งดอก
สมองมึงน่ะบักสมองหมา บักคนนั่นแหละบักใดเซ่มันมึงเนี่ยบักใดอยู่ทางมันน่ะ
เอาว่าตรงๆก็ได้พวกที่มันมา คู่เห็นบ่มันมาเคียนคู่มันมาอันนั้นอันนี้ค่อยนี่นะ เอาจริงๆกันค่อยสิใช้วิธีการแบบนี้นะ มันบ่ได้อึดในคนอยู่เมืองลาว ที่จะ ไปหาพวกเจ้า ค่อยเฮ็ดก็ได้บ่ ค่อยเฮ็ดก็ได้เท่านี้นะบ่อึดดอก คันค่อยสิเฮ็ด แต่ว่าเขาบ่แม่นบ่มักวิธีการแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นวิธีการที่สังคม ที่เขาพัฒนาทางความคิดแล้วเขาบ่ใช้กันเนาะ
หามึงเอ้ยเนาะบ่แม่นมึงสิมาเว้านั่นเว้านี่ได้เว้าได้เว้าไปอยู่มันบ่ถึก แม่นตัวล่ะ โอ้ จัก ก็ให้เฮานี่น่ะไปอยู่ลองดูมันบ่แม่นว่าอยู่ลองอยู่บ่ลองความหมายว่า คนที่อยู่หั่นน่ะ อย่าเฝ้าโวยวายต้องเข้าใจพวกที่หน่วยงานกับเจ้าเบิงเจ้าพวกหน่วยงานจัดหา สถานที่บอนอยู่ให้เจ้าพวกหน่วยงานน่ะนะ แพทย์หมอนั่นประจำสนามให้เจ้าหั่นพวกตำรวจที่พาเจ้ามาหั่น นะ เบิ่งแน่ว่าบางเทื่อน่ะคนมันบ่พอคนมาเป็นหมื่น กองกำลังเขามีแต่บ่ฮอด100คนที่ให้เขาไปทั่วถึงคนเป็นหมื่นมันก็เป็นไปบ่ได้อันที่หนึ่ง อันที่สองแม่นน้ำในนะคันบ่มีนะถ้าบ่มีนะก็ไปจัดซอยกันก่อน ที่ใส่พ่อถมเอากระถมไปต่างคนต่างแยกกันบ่ให้อยู่ใกล้กันก็บ่มีหยัง อยู่บ่อยู่มึงสิมาแสดงสิวะ กูเว้านะให้เข้าใจว่าให้จัดระเบียบตัวเอง ต่างคนต่างมีเงินเด้ผู้ใดก็มีเงินอยู่แล้วล่ะผู้ที่ว่าไปเฮ็ดเวียกงานน่ะคันมีเงินแล้วก็ใช้สอยยามจำเป็นทำแหมมันจำเป็นแล้วเด้โอ้ยบักห่ามไงเนาะเท่านี้แหละฝากแชร์มาเนี่ยบักซาดหมามึงเอ้ยกำลังแพทย์บอกกำลังเจ้าหน้าที่เขานี่มันบ่เพียงพอต่อคนเจ็บ เดี๋ยวนี้คนที่ว่าเขาเจ้าติดเชื้อมา หรือคนที่มาจากอาณาประเทศที่สองขนาดมันหลายจนเกินไป มันหลายแล้วมันเฮ็ดให้แพทย์หมอนี่ครับ มือบ่ทันมีหยังบักฝืนอยู่เพื่อหยังร้องเขาอยู่พองอย่างคู่เว้านี่นะความหมายคือว่าให้ใจเย็นและซอยกัน บักฮามึง เจ้าลองเข้าไปอยู่ลองมึงดูบักโคตรโพมึงความหมายว่าสู้นะอพยพมานะให้ใจเย็นๆแพทย์หมอเขาบางเทื่อว่าเขาเจ้าอาจจะอำนวยความสะดวกบ่ทันผู้ใดที่มีอันน่ะความสะดวกนะมีเงื่อนไขนะเฮ็ดไปก่อนช่วยกันบ่แม่นสิให้แต่เข้าไปช่วยสูสู่อยู่นั่นสู่ก็ช่วยตัวเองแน่แม่นเข้าใจว่าบ่มีน้ำอาบบ่มีอะนะเครื่องอำนวยความสะดวกบ่มีไฟฟ้าก็บ่ฟ้าโวยวายเถื่ออันใดพอเฮาที่แบบว่าแบ่งเบาได้ก็แบ่งเบาไปบ่แม่นมึงสิมาอ้างว่าเข้ามาจากหันแล้วรัฐบาลรับปากรัฐบาลเขารับปากแล้วแต่ว่าลางเทื่อเขาบ่ทวงบ่ทันบักห่ามึงเอ้ย
ข้าซั้นเจ้าซุมมาเก่งเท่าว่าโอ้เดี๋ยวอันจักเจอจังซั้นจังซี่จักพอโอ้มันบ่ต้องเก่งก็ได้ดอกแบบนั้นหั้นนะคันข้อยสิเฮ็ดข้อยมีความสามารถเฮ็ดได้คือกันคันสิเฮ็ดสิใช้วิธีการแบบป่าเถื่อนคือพวกเจ้าอยากเฮ็ดหั้นนะแต่ว่าข้อยคิดว่าข้อยเป็นคนที่บ่แม่นคนที่อยู่ในสังคมที่มันล้าหลังแบบนั้น คนเฮาบ่มักกันได้เนาะมีความคิดเห็นแตกต่างกันได้แต่ต้องเถียงกันอยู่บนหลักการอยู่บนเหตุบนผลเนาะ
โอ้ยแล้วมาเว้าว่าแชร์ดูนี่คนละแชร์ดูนี่500ปลายคนละแชร์คนดูนี่แล้วมาเว้าว่าอันน่ะเมียงก็อยากให้ค่อยไปอยู่มันบ่แม่นว่าไปอยู่อยู่บ่อยู่ก็ฮู้ความหมายว่าพวกเจ้าอพยพมาแล้วติดแล้วบัดนี้อยู่ทั่วโลกเขาก็บ่ทงบ่ทันนี่บอกเขาจะได้เฮ็ดแก๊สเฮ็ดแก๊สใส่ได้แยกกันแยกกันบ่แม่นมึงสิมาแชร์ค่อยนี่นะแชร์ให้มันเห็นนี่นะแชร์ใน620ปลายคนเนี่ย630ปลายคนน่ะ
บ่แม่นที่แบบโอ้เขามีความคิดเห็นแตกต่างจากตัวเองท้าต่อยท้าตีคือบักฮันเล่นี่แหละไปท้าตีฮอดเด็กน้อยมึงก็บ่เบิ่งโตมึงเนาะ ไปเทียบใส่กับเด็กน้อย มันกระจอกโพดอันนั้น ตอนนั้นยังว่าตัวเองเจ๋งตัวเองเก๋า โอ้ย สากเขาเบื่อนี่ที่แนวนั้น ไปท้าตีไปผิดไปเถียงกับเด็กน้อย มึงผิดมึงเถียงกัน มึงก็เถียงกันแหละแม่โดยเหตุโดยผลเนาะ เหตุผลไผดีกว่าหลักการไผดีกว่า ก็ฟังความผู้นั้น อันนี้ไปท้าตีไปคู่ตีมึงเจอกูบ่อย่างสั้นอย่างสิโอ้ มันคือพ่อแม่บ่ได้สั่งสอนเนาะ ฝากบอกมันเนี่ยมันบ่ได้เท่ดอก มันบ่ได้เก่งดอก มันสะท้อนถึงกำพืช ที่พ่อแม่บ่ได้สั่งสอน หรือบางเทื่อพ่อแม่ก็สั่งสอน แต่สันดานมันเป็นเองก็มีแนวนั้น ฉะนั้นละ ข้อยบ่ให้ราคาดอก ที่สิแบบโอ้ยเจอกูบ่ซั่นจังซี่ มึงอยากเจอเขามึงก็มาหาเขาซั่นล่ะวะ เป็นบ้าบ่อยากเจอคนอื่นแล้วใช้คนอื่นไปหา คันแล้วโควิดอยากเจอก็เจอได้เนาะ เป็นหยัง แต่ว่าใช้คนอื่นไปหามึงนี่มันบ่แม่น ผู้ใดอันรู้จักมันหั้นนะฝากบอกมันแน่ อย่าสู้หิวแสงหลาย บ่แม่นเห็นคนนั้นคนนี้ด่าอู้ แล้วกูก็ด่าตาม โดยที่บ่ฟังเหตุฟังผล โดยที่บ่เบิ่งสถานการณ์ความเป็นจริงเนาะ เอาเท่านี้แหละ ฝากไปบอกมันแน่